คุณคะ
ต้องเอามันให้ได้ ยากแค่ไหนก็จะทำ
พลตำรวจโทสุวรรณรัตนชื่นผู้บัญชาการตำรวจ
มาหาเกสรนะพี่ไพโรจน์ พรุ่งนี้ก็ได้ ฉันจะพาพี่ไปหาที่ซ่อนตัว
อ้าวไปเอาไป พอเรือไปถึงระนองนี่หรือหาทางไปส่งมันที่พังงาให้ได้นะ
ครับ
ไป
วัดแก้เชือก
รางวัลนำจับเหรอ
ครับผม
แบบนี้ก็เท่ากับเกิดโอกาสให้ชาวบ้านเขาด่าเราสิ ก็ตำรวจอย่างพวกเราไม่มีน้ำยา ต้องอาศัยพวกชาวบ้านช่วยจับโจร
เราต้องยอมรับครับผมว่าตำรวจไม่ว่าจะประเทศไหนแม้ประเทศนั้นจะเจริญรุดหน้าด้วยเทคโนโลยีก้าวล้ำนำสมัยตำรวจจะถูกฝึกมาให้สืบสวนสอบสวนอย่างเก่งฉกาจฉกรรจ์
ถ้าปราศจากความร่วมมือของประชาชนอันเป็นสมาชิกของสังคมแล้ว
การปฏิบัติหน้าที่ให้ลุล่วงสมความสำเร็จย่อมเป็นเรื่องยากครับผม
จารานว่าไง
ผมเป็นแค่จ่าครับผม
แล้วจ่าไม่มีมันสมองได้ยังไง
ไม่ทราบว่ามีใครเคยพูดไว้ว่าถ้าสู้มันไม่ได้ก็ยอมเป็นพวกมันซะเลยครับผม
ผมไม่เข้าใจเป็นพวกไอ้ตี๋ใหญ่นั่นเหรอ
ไม่ได้ครับผม
ในการไล่ล่าตี๋ใหญ่เขาเนี่ยผมเห็นว่าอุปสรรคในการนี้อันได้แก่ความเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนของคนบางคน คือศัตรูครับ
แล้วไง
แล้วถ้าเกิดเราสู้กับศัตรูหมายถึงความเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนของคนบางคนไม่ได้ เราก็ควรจะยอมเป็นพวกกับเขาเลยผมคิดว่าหมู่บรรดลกับจ่าสำราญคงจะหมายความว่าอย่างนี้ครับ
โดยการให้เงินไอ้คนที่มันอยากได้เงินครับผม
ไอ้คนที่อยากจะได้เงินนี่แหละครับมันจะถีบไอ้ตี๋ใหญ่ให้พวกเราครับผม
งงไหมคุณโสพล
งงครับ ไม่ทราบเขาพูดอะไรกัน แต่ผมก็พอเข้าใจครับ
มันก็อยากมีความฝันเหมือนใครเขาเหมือนกันมีสิทธิ์ที่จะฝันให้มันสวยงามใครก็อยากให้ฝันเป็นจริงเขาสักวัน คงสักวัน ยังมีสิทธิ์ที่จะฝันทุกลมหายใจ อาจจะดูเลือนลางในความฝันสีดำสิ่งที่อยากจะทำคือการได้รักเธอได้อยู่เคียงข้างเธอ นานกว่านี้ ไม่อยากจะเป็นอย่างนี้ต้องหนีจากเธอแม้รักเธอมากแค่ไหนตัดใจ จากเธ ก็มันจำเป็นต้องไป แม้รักเธอมากเท่าไรตัดใจ จากเธอ ไม่ตายคงได้พบกัน ยังมีสิทธิ์ที่จะฝันทุกลมหายใจ อาจจะดูเลือนลาง
พี่ พี่จ๋า พี่ถูกยิงเนี่ย ข่าวเขาก็บอกอ่ะ นั่งก่อนจ้ะ ระวังพี่ระวัง เดี๋ยวรักจะดูแผลให้นะ ค่ะ พี่จ๋า พี่อยู่ที่นี่นานๆนะจ๊ะ นานแค่ไหนก็ได้นะพี่นะ รักจะดูให้ โอ้ยพี่ เดี๋ยวรักจะทำแผลให้นะ
คุณเอาสำเนานี้ไปตีพิมพ์ได้เลย พาดหัวได้ยิ่งดี
ว้าว ไอ้ตี๋ใหญ่มีค่าหัว50,000 50,000 บาทไทย
ใช่ ค่าสินบนนำจับไอ้ตี๋ใหญ่
8 วันละแผลพี่เนี่ยเริ่มแห้งพอดีเลยนะ ยาที่หมอประจำตัวพี่ให้มาเนี่ย ดีมากเลยนะ
แผลแห้งแล้ว ก็หายสนิทแล้วล่ะ
พี่ แล้วพี่จะไปไหนอ่ะ
กลับไปหาพวกมันไง กลับไปรบรอยแค้นไอ้สมเกียรติกับไอ้รองนรงค์ที่มันฝากไว้ที่แขนพี่
พี่วีบ พี่วีบ พี่วีบ
เออ อะไรอีกอะฮะ
นี่
ก็วางไว้ดิ
อ่านก่อนเถอะนะ
ให้อ่านอะไรอะฮะ อ๋อ ข่าวประกวดนางสาวไทยไง
ค่าหัวเฮียตี๋ใหญ่ตั้ง50,000ใช้สร้างบ้านได้พอดีเลยนะ
วิญญาณมึงไปบอกไอ้เกียรติมันด้วย ว่ากู ไอ้ตี๋ใหญ่มาแล้ว
จะบ้าไงฮะ รู้ว่าอยากตาย
อยากได้เงินมากกว่า ยังไงเฮียตี๋ใหญ่ก็ต้องตายเราไม่ได้หักหลังเขาแต่เราช่วยให้เขาตายไวขึ้นก็เท่านั้นเอง
ไม่ มันเป็นเพื่อนกับพี่มาตั้งแต่เด็ก ช่วยเหลือกันมากินนอนด้วยกันมาตลอดเลยเฮ้ย
นี่ยังไงเฮียตี๋ใหญ่ก็ต้องตายรู้ไหมเจ้าโง่ แล้วมันทูลละอะไรที่เขาจะต้องตายเปล่าๆเราไม่ได้อะไรเลยคนอื่นกลับได้ โลกเมียนะ จะปล่อยให้อดอยากตายหรือยังไง แล้วคดีติดหลังพี่อีก ไม่ยอมช่วยตำรวจนะ เขาอาจจะลบแฟ้มประวัติของพี่ออกก็ได้เพื่อเป็นการตอบแทน คิดสิคิด ไม่ใช่ไปนั่งเหล่หมอนวดไปวันๆคิดสิคิด
ใดสามารถสืบ และจับกุมตัวตี๋ใหญ่ได้ ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่ หรือว่าตาย อันเนื่องมาจากการต่อสู้ จะได้รับสินบนและรางวัลนำจับรวม 50,000 บาท <laughs>
บุคคลใดนำความเข้าแจ้งจนเจ้าพนักงานจับกุมตัวตี๋ใหญ่จะได้เงิน 30,000 ส่วนเจ้าพนักงานจะรับเงินรางวัล 20,000
ฮัลโหล
ขอพูดกับตำรวจที่ชื่อสมเกียรติ
ถึงไหนครับ
จากคนที่มันกำลังตามล่าอยู่ ตี๋ใหญ่
รู้เป็นใครอ่ะ นี่ไม่ใช่เวลามาล้อเล่นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้จะไปกองกำกับการถามนะ
หรือคงคิดว่าอ้วไม่กล้าโทรหามันละสิ ปล้นบ้านติดกับบ้านมันอ้วยังทำได้เลย แต่ไอ้แค่โทรศัพท์เข้ามา
รองครับ ผมคิดว่าเป็นมันครับ ไอ้ตี๋ใหญ่ ผมว่า ท่านรองน่าจะรับนะครับ เพราะถ้าไม่ได้เป็นมันผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าใคร ที่กล้าเอาเรื่องระดับอธิบดียังเครียดมาเป็นเรื่องล้อเล่น
ฮัลโหล
เสียเวลาเปล่า โง่เรื่องที่นนท์แล้วยังมาโง่เรื่องนี้อีก ไม่สำเร็จหรอกนะไอ้เรื่องสินบนนั่นนะ เราลือก็จะรู้เองมันทำไม
นี่ใครอะ
มาพนันกันดีกว่า ว่าลือกับอัว ใครจะตายก่อนกัน
เรื่องตายก่อนตายหลังไม่สำคัญนะเพราะทุกคนก็ต้องตาย สำคัญที่ว่าใครจะตายอย่างมีเกียรติกว่าใคร ไอ้คนที่ใจโหดเหี้ยมอำมหิต ชอบสร้างความเดือดร้อนให้สุจริตชน เหมือนคนบ้าที่ไม่คำนึงถึงความทุกข์ยากของเขาเนี่ย ตายไปก็มีแต่คนถมน้ำลายส่ง
แต่อัวว่าลือตายก่อนว่ะ เพราะว่าอัวอยากเห็น ว่าไอ้การตายอย่างมีเกียรติเนี่ย มันตายยังไง
ตี๋ใหญ่ มันกล้าโทรมา
ขออนุญาตครับท่านรองครับ สวัสดีครับนี่ในสายครับอดีตมือปืน มีฉายาว่านักฆ่าตัดคอครับ ตอนหลังนี่หลังจากออกจากตารางแล้วกลับตัวกลับใจอยากจะช่วยทางราชการครับ และอีกอย่างหนึ่งอยากจะได้เงินไป ทำการค้าด้วยครับ
เหตุการณ์ที่นาเกลือนะครับผมก็รู้นะครับว่าเป็นฝีมือไอ้ตี๋ใหญ่ ผมซอกแซกรู้ขนาดนี้พอจะเป็นสายตำรวจได้ไหมครับ
พี่
เข้าใจหรือยังจริยา พี่ลังเลเพราะอะไร แค่สงสัย ตายยกครัว ตี๋ใหญ่
กลัวยังไงวีบ
เฮ้ย ไอ้ตี๋ใหญ่ ข้ากำลังอ่านข่าวไอ้สายอยู่ว่ะ
คราวนี้ไอ้เกียรติมันคงจะเข้าใจนะ ว่าสินบนและค่าหัว50,000เนี่ย มันไม่ได้ผล
จริยา ไปทำกับข้าวไป ต้อนรับตี๋ใหญ่หน่อยเร็วไป เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะเว้ยไปกินข้าวกัน
บ้าเอ้ย กลุ่มชาวบ้านที่ไม่ยอมแจ้งตำรวจเนี่ยนะ มันมีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มแรกกลุ่มที่กลัวตาย ไอ้กลุ่มเนี่ย สักวันหนึ่งมันอาจจะเปลี่ยนใจ ถ้าเราใจเย็น แล้วก็รอ
กลุ่มที่สองพ่อแม่ลูกเมียญาติ กลุ่มนี้ไม่แจ้งตำรวจแน่นอนไม่ว่ากรณีใดๆ
ผมว่าเราควรปิดล้อมกลุ่มที่2ไว้นะครับ เพื่อให้เหลือเพียงกลุ่มแรกเพียงกลุ่มเดียวครับ
เพื่อผลักดันให้มันออกมาเดินกลางถนนครับท่านรอง
พี่เจียยังเจ็บแขนอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
หายสนิทแล้วจ้ะ นี่อย่าเพิ่งพูดเรื่องอื่นได้ไหม พี่ไม่ชอบเลย
มีอะไรกันเหรอคะ
เชิญตามสบาย จะนั่งหรือนอนตรงไหนก็ได้
ถ้าไม่เกรงว่าลูกเมียกูจะเดือดร้อนแล้วก็ กูจะยิงพวกมึงทิ้งซะเลยเนี่ย
เพียบเลยว่ะ
ข่าวรั่วแน่ว่ะ ตำรวจที่นี่ไม่เคยมาเดินเตะหน้าแบงค์แบบนี้
งั้นไปปล้นร้านทองที่บางแค
ถ้าเจอตำรวจอีกก็แน่ใจได้เลยว่าโดนหักหลัง จากพวกเดียวกันเอง
ใครวะ ใครเป็นไส้ศึกวะ
หากินไม่ได้แบบนี้มีหวังอดตายเว้ย
เอาไงวะไอ้ตี๋ใหญ่ ทุนจะตามหาคนที่หักหลังก็ไม่มีนะเว้ย
งั้นแยกกันก่อน กูจะลงใต้